สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เวลา 5:20 นนะครับ ผมกำลังจะออกบ้านนะฮะ ส่วนว่าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะครับ วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2563 นะครับ เดี๋ยวตามไปด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่หมายแล้วนะครับ ขอจอดรถแป๊บนะฮะ ก็เป็นบริเวณสนามกีฬานะครับ สนามกีฬากลางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ หลังจากที่ทางสนามได้ปิดการใช้บริการไปร่วม 2 เดือนกว่าฮะจากสถานการณ์เชื้อโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ก็เปิดบริการอีกครั้ง ผมตั้งใจมาวิ่งออกกำลังกายเช้านี้นะครับ ด้วยระยะทาง 10.5 กิโลนะครับ เพื่อวิ่ง Virtual Run นะฮะ ตามกิจกรรมของทาง NN Running Club นะฮะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เราหาเพื่อนสมาชิกรวมกันให้ครบ 4 คนนะครับ วิ่งกันคนละ 10.5 รวมกัน 4 คนได้ 1 marathon นะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็คงวอร์มเสร็จก็คงเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ทางพี่รปภ.ยังไม่เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวเจอกันด้านในอีกทีนะฮะ เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์ที่วิ่ง Virtual Run ครั้งนี้นะฮะ ซึ่งมี 3 คนนะฮะ แต่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับผมนะครับ น้องทั้ง 3 นี่อยู่อีกทีมนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักวิ่งของเราที่ล้างลาจากการลงงานวิ่งนะฮะ มีจุดมุ่งหมายที่จะฝึกซ้อมแล้วก็มาวิ่งนะครับ แต่ละคนก็คาดหมายว่าจะวิ่งระยะ 10 โล 500 เมตรให้ดีที่สุดนะครับ มีการฝึกซ้อมกันมานะครับ ผมเองไม่ได้วิ่งระยะมินิมา 5 เดือนแล้วครับ ตั้งแต่ปลายปีก่อนนะฮะ ตอนนี้เป็นบริเวณจุดคัดกรองครับ ก่อนจะเข้าไปใช้บริการสนามวิ่งของอบจ.เชียงรายนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยมีจุดคัดกรอง ก่อนเข้าไปก็ล้างมือล้างไม้นะครับ อีกไม่เกิน 10 นาทีจะ 6 โมงแล้วครับ เวลาที่ผมตั้งใจจะเริ่มวิ่งคือ 6 โมง เดี๋ยวคงวอร์มสักแป๊บแล้วเริ่มจัดเลยนะฮะ วันนี้ผมตั้งใจว่าขอวิ่ง 10.5 ให้ต่ำกว่า 47 นาทีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ ไม่ได้วิ่งในลู่วิ่งแบบนี้นานมากนะครับ ปกติช่วงโควิดวิ่งแต่ในเส้นทางหมู่บ้านนะครับ กับถนนคอนกรีตนะฮะ มาถึงกันแล้วนะฮะ มีน้องกันนะครับ น้องกันแล้วก็ น้องทีมเป็นสมาชิกของ ทีมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อร่วม challenge นี้นะฮะ ทีม รันไปได้ด้วยดีสาขาสนามบอลนะฮะ เพราะว่าพวกเราเจอกัน ณที่ซ้อมที่สนามบอลมราชภัฏเชียงรายนะครับ เป็นทีมที่ตั้งกันขึ้นมา เพื่อรวมกัน 4 คนเป็น 1 marathon นะครับ ทีมของน้องๆเขาตอนนี้วิ่งเสร็จไปแล้ว1คนนะครับ สำหรับของผม ได้ร่วมทีมกับชาวต่างชาตินะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งกันหรือเปล่านะฮะวันนี้นะฮะ ของผมก็คง วิ่ง ทำเวลาของตัวเองให้ดีนะฮะ แล้วก็ไปลุ้นว่าเพื่อนชาวต่างชาติอีก3คนจะ วิ่งกันวันนี้ไหมเพราะว่าการวิ่ง Virtual Run marathon นะฮะที่ทาง NN Running Club เขาจัดเนี่ยเขาให้วิ่งวันที่ 6 และ 7 มิถุนายน 2 วันนะครับ เพื่อเอา ระยะทางมารวมกันนะครับ ตอนนี้ 6:10 น.นะฮะ สนามกีฬากลางหรือสนามอบจ.จังหวัดเชียงรายนะครับ แดดขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปวิ่งก่อนนะครับ ถ้าช้ากว่านี้นี่ไม่น่าจะทันแดดแล้วก็จะมีความร้อนนะครับ ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ นู่นครับเห็นไกลๆไหมฮะนั่นน้องท็อปน่าจะครบแล้วฮะ โอ้โหบรรยากาศ 6:15 แล้วแดดจัดแดดขึ้นแล้วนะครับ โคตรร้อนนะครับวันนี้ครับ ผมเลือกมาวิ่งในสนามกีฬากลางเพราะว่าต้องการวิ่งใน สถานพื้นที่ปิดแล้วก็มีความราบเรียบสม่ำเสมอไม่ต้องเจอเนินนะครับ เพื่อให้ ไม่ต้องเมื่อยแข้งเมื่อยขากันนะฮะปรากฏว่าเจอแดดนะครับ ผมวิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้ วิ่งไป 10 กิโลกับ 500 เมตรนะครับทำเวลาไปที่ 47 นาทีกับ 40 กว่าวินะครับ ก็ต่ำกว่า 47 นาทีไม่ได้นะครับ มาแล้วฮะน้องท็อป ครบแล้วใช่ไหมฮะวิ่งไป ใช้เวลาไปเท่าไหร่ฮะ
52 57 วิครับ
โอ้โห pace 4กว่าแน่นอน4ไปปลายๆนะ
5.02
เอา pace 5.0 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเอาชนะใจตัวเองฮะกับกิจกรรม Virtual Run นะฮะ วิ่งกัน 4 คนรวมเป็น1 marathon นะครับ เดี๋ยวรอดูสมาชิกอีก2รายอ๋อนู่นนะฮะน้องทีมก็เดินมานู่นนะฮะก็น่าจะครบแล้วเช่นกัน สำหรับน้องกันนะฮะเด็กหนุ่มของเรา วิ่งเสร็จก่อนผมนะฮะเมื่อกี้สอบถามไปแล้วนะครับ น้องเขาวิ่งที่เพจ 4.0 กว่านะฮะ วิ่งไปใช้เวลาประมาณ 43 นาทีนะครับ ขนาดวิ่งไปด้วยแล้วก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะ เป็นเด็กหนุ่มที่มี ทรงฟอร์ม การวิ่งที่ดีมากเลยนะครับ น้องกันนะฮะ นู่นนะฮะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกครั้งนะครับ เอาครับน้องทีมวิ่งพิชิตภารกิจสำเร็จนะฮะใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับวันนี้
52 นาทีครับประมาณ52ครับ52 53
ถ้าตีเป็น pace นี่เท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ครับ
น่าจะ pace 4 ไปปลายนะที่ว่านะถ้าว่าเราแถมมา 10 กิโลกับ500 เมตรเนี่ยนะครับน้องกันมาแล้วนะครับน้องกันฮะ วันนี้น้องกันทำเวลาได้ดีเลยนะครับ แม้ว่าจะเจอแดดนะฮะ เด็กหนุ่มคนเก่งของเรานะฮะเพิ่งอยู่ม.5 อนาคตอีกไกลฮะ ผมวิ่งตามน้องเขานี่ไม่ทันเลยนะฮะผมวิ่งไปเหงื่อออก โอ้โห ตอนนี้สมาชิกทีม รันไปได้ด้วยดีสาขาสนามฟุตบอลมราชภัฏเชียงรายนะฮะตั้งกันเฉพาะกิจนะครับ เพราะ
ต้องไป
ตาม
ทำความสะอาด
คอนเซปต์ของ Virtual Run นะฮะ4คูณ10.5 นะฮะเป็น 1 marathon นะฮะ แล้วเดี๋ยว ทาง เว็บของ NN Running Club นะฮะน่าจะรวมเวลาของทั้ง 3 คนนะฮะ รวมกับน้องบอยที่วิ่งเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ รวมกันมาเป็น pace เฉลี่ยนะ คาดว่า น่าจะ sub 4นะฮะ sub 4เพราะว่าเอาสถิติของทั้ง 4 ท่านมารวมกันนะครับ สำหรับของผมก็วิ่งเสร็จแล้วนะฮะต้องรอเพื่อนชาวอินเดีย ชาวปานามากับอิตาลีอีก 3 คน ทาง Strava เขาสุ่มยังไงไม่รู้นะเอาผมไปรวมกับทีมคนต่างชาตินะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกอีกท่านกำลังวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะฮะ
ออกตัวแรงกับเราอะ
7 โมงกว่าแต่แดดร้อนมากเลยนะครับ New Normal ของที่นี่นะฮะก่อนเข้ามาวิ่งนี่ต้อง
4.2อะออกตัว
ลงชื่อนะครับ แล้วก็จำกัดจำนวนผู้มาใช้บริการนะครับ
ผ่อนมาจนเขต5ตั้งแต่โล ไม่ใช่มันเบอร์วะ
เอาแล้ว
ไม่ยังมีลูกอื่น
แล้วก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับ challenge นี้นะครับ วิ่งเมื่อสักครู่นะฮะแดดค่อนข้างแรงเลยนะครับ เลยทำความเร็วเต็มที่ได้แค่ pace 4.3 นะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ไอ challenge นี้นะฮะก็ดีอย่างที่นักวิ่ง elite รวมถึงนักวิ่งอย่างเราๆท่านๆนะครับ ทั่วทั้งโลกนะฮะก็ร่วม join challenge นี้หลายคนเลยนะครับ พอเราจิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์ว่าเรา วิ่งครบภารกิจแล้วนะครับ อย่างวันนี้ผม วิ่งเสร็จนะฮะก็ขึ้นว่า complete นะครับ เป็น challenge ของทีม NN Running นะฮะที่คิปโชเก้อยู่ในทีมนี้นะฮะ นะครับ ก็จะมีอันดับให้ดูด้วยนะครับ โอ้ของผมจบที่ 3,004นะฮะ3413 นะครับ อันดับที่วิ่งเสร็จใน challenge นี้นะครับ ก็น่าสนุกเลยนะครับสำหรับในช่วงที่สถานการณ์ โรคระบาดโควิดยังคงมีนะครับ เรายังไม่ได้ลงงานวิ่งที่ไหนนะครับ ก็มีกิจกรรมอย่างนี้นะฮะทำให้เราสามารถฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ออกไปวิ่งท้าทายนะฮะภารกิจนี้นะครับ เป็นภารกิจสนุกๆก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมคาดว่าในช่วงที่ยังไม่มีงานวิ่งเนี่ย เดี๋ยวทาง หลายๆค่ายหลายๆผู้จัดนะฮะคงจะจัด challenge Virtual Run ดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ